ไปบรรยายภาพไปด้วย
ถล่มพื้นถล่มลงไปเลย น้ำไหลลงเลย โอ้ยถล่มดีถล่มหมดเลยไฟดับแน่ โอ้ย ฮะ ถนนทรุดเลยเนี่ย เยอะเลย เสาไฟฟ้าไฟดับแน่
เป็นรายการที่มีบริการมาก
เออเหมือนจะตายถนนทรุดแล้ว
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้
ไหน เดี๋ยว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  ฮะไม่เอาอ่ะ
เปิดเสาไฟเสาเลยเสาไฟ
โอ้ยไปหมดเลยไปหมดเลย
เฮ้ยรถ
เฮ้ยเฮ้ย
รถถอยดิ
โอ้ย
เดี๋ยวจะตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปหมดเลย
เฮ้ย
ไปตึกมันไม่ได้นะตึกตำรวจน่ะ
4 กันยายนอยู่กับเราสองคนนะคะ
เฮ้ยรถตำรวจตายแล้วคนชนอ่ะ
วะไม่ถอยวะ
เออ โอ้ย เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยไหลหมดเลย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหรถพยาบาลเข้าไม่ได้ด้วย
โอ้ย
น้ำท่วมค่ะในหลาย ๆ จังหวัด
สถานการณ์น้ำตอนนี้ในหลายพื้นที่
โอ้ยน้ำไหลไม่หยุดด้วย มันจะไปเรื่อยแล้วเนี่ย
เออ
หลายจุดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้น
โอ้ย
นาทีที่แนวกั้นน้ำเนี่ยแตกครับ ทีนี้พอแนวกั้นน้ำแตกมวลน้ำจากแม่น้ำป่าสักครับได้ทะลักเข้ามาไหลท่วมชุมชนบ้านท่ามะกล้วยที่อำเภอหล่มสักติดตามภาพนี้เลยครับ
โอ้ย
เนี่ยรถเข้ามาต้องกลับไปโรงเรียนต้องห้ามเข้าแล้วเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ย เฮ้ย ตายแล้ว
ว่าแล้ว
หมดเดี๋ยวตึกโอ้ยตึกโรงพยาบาลเป็นไงบ้างหนุ่ม
ฮะ
ตึกโรงพยาบาลน่ะ ลงก่อนไหม
ชมครับ
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงไว้